ตำบลตะกือเตี้ย ผู้แทนผู้ประกอบการท่านประธานชุมชนผู้บริหารท่าเรือแหลมฉบัง
ค่ะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โครงการทุนการศึกษาอย่าง
ผู้แทน อำเภอศรีราชา ผู้แทนอำเภอบางละมุง ผู้แทนเทศบาลนครแหลมฉบังผู้ประกอบการท่าเทียบเรือและกิจกรรมที่เกี่ยวเนื่อง ประธานชุมชนโครงการทุกท่านนะคะ ดิฉันนางสิริมากีรตยาคม นักบริหาร 14 ประจำผู้อำนวยการและสิ่งแวดล้อม ของคณะอนุกรรมการพัฒนาชุมชน และหน่วยงานของรัฐ ที่พิจารณาร่วมกันมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี
ศึกษาสู่ชุมชนในเขตเทศบาลนครแหลมฉบัง
เดี๋ยวตรงนี้ ขอที่
และลำดับถัดไป
นะครับ
นางสาวพรณพันธ์แก้วกระแสค่ะสาขาวิชาประวัติศาสตร์คณะ
88วิทยาลัยบูรพาเกรดเฉลี่ย 3.10 ครับ แรกครับของเทศบาลตำบลบางละมุงนะครับจากชุมชนบ้านชายทะเลครับจำนวน3นะครับ ก็ยังมีนะครับ
กองเชียร์
กองเชียร์นะฮะ VIP ของเรานะฮะ แสงระวีรอดพรมสาขาวิชาการวิจัยสังคมวิทยาเพื่อการพัฒนาคณะสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยวิทยาการสารสนเทศมหาวิทยาลัยบูรพาเกรดเฉลี่ย 3.75 ครับ
มหาวิทยาลัยบูรพาเกรดเฉลี่ย 3.70 ค่ะ
และการสื่อสารมหาวิทยาลัยศิลปากรเกรดเฉลี่ย 3. ครับ อันนี้รูปนี้สวยงามครับ
อันนี้เป็นน้องๆในเขตเทศบาลนะ
สักสี่ได้ไหม1 2 4ได้ไหม